มาต่อกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กลิ่ง <laughs> ตัวตีกิ่งนะครับที่มันเอียงไปทางสวนนะครับหรือว่าเอียงไปหาต้นไม้แบบนี้นะครับ การที่เราจะดึงมานะครับมือแมคโครมันไม่มีขอนะครับมันไม่สามารถเกี่ยวมาเหมือนตะขอนะฮะเราก็ค่อยๆนะครับ นี่ เราค่อยๆนะครับ เอาทีละหน่อยนะครับนี่ แล้วก็ระวังนะครับมันจะหักลงมาหาเรานะฮะ เราก็สามารถที่จะ ตบลงมาได้นะครับดึงมาก่อนแล้วก็ค่อยๆเกี่ยวลงมานะครับค่อยๆเกี่ยว ทีละหน่อยนะครับระวังหัวแมคโครไว้นะครับนี่เราก็ค่อยๆเกี่ยวมานะดูว่ามันจะลงไปทางไหนนะฮะ นี่ พยายามดึงให้มันห่างจากตัวรถไว้นะครับ ลองหักมันก่อนได้นะครับหักมันลงก่อนแล้วก็ค่อยๆเกี่ยว แล้วดันไปข้างหน้านะครับนี่ดันไปแบบนี้นี่มันจะไม่มาใกล้รถเรานะ นี่ที่เห็นงอๆอยู่นี่นะครับถ้าเราดึงลงมาตรงๆเลยเนี่ยยังไงก็มาหารถนะครับเราก็พับก่อน นะฮะ แล้วก็ดึงมาเลยครับดันมาเลยนี่อย่างนี้นะครับมันก็จะ ไหลไปทางนู้นนะเราค่อยพับลงอีกทีนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคได้นะครับ ผมเชื่อว่า บางคนที่เขาไม่รู้เลยเนี่ยงงนะครับมาเห็นแล้วเอ้าผมจะทำยังไงเนี่ยผมจะดึงยังไงอะไรอย่างนี้ผมก็เคยเป็นนะตอนหัดใหม่ๆ ตอนขับแมคโครใหม่ๆเอ้าจะทำไงวะเนี่ย ก็ลองผิดลองถูกนะฮะ ลองผิดลองถูกอาศัยว่าตัวเอง มีไหวพริบด้วยแล้วก็ ลองผิดลองถูกมาด้วยครับก่อนจะทำได้ก็เคยทำพลาดเหมือนกันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ไม่อยากให้น้องๆที่เริ่มหัดเนี่ยพลาด อยากให้ได้เทคนิคไปเลยนะครับ นี่ หักมาแล้วนะครับก็ทำการนะครับฟันนะครับนี่จิ้มไปเลยนะครับลากลงไปจนมันจะขาดนะฮะนี่เดี๋ยวมันก็ขาดเองนะครับเพราะว่าบุ้งกีนี่ค่อนข้างจะคมอยู่แล้วนะครับ นี่ พวกนี้นะครับพยายาม หลังจากที่เรา เกี่ยวหรือว่าตบลงมาแล้วนะครับพยายามกวาดไปก่อนนะครับอย่ารอให้เยอะเพราะว่า แมคโครนะครับแรงดึงกับแรงดันนะเยอะแต่แรงสวิงมันไม่เยอะนะครับ แรงสวิงมันไม่เยอะเราสามารถที่จะเกี่ยวแบบนี้นะครับ สวิงดันแบบนี้ได้น้อยนะฮะ นี่ แมคโครนะครับเราจะดึงอย่างนี้เนี่ยแรงมันเยอะนี่ครับนี่ ดันอย่างนี้ก็เยอะนะครับนี่ แต่ว่า ถ้าเราสวิงกวาดอย่างนี้เนี่ยไม่ไปนะครับนี่ไม่ไป ไม่ไปนะครับอย่าสวิงดันเด็ดขาดนะครับ เพราะว่านอกจากไม่ไปแล้วรถอาจจะ เสียได้ง่ายนะครับ นี่ เพราะว่าเอวแมคโครมันค่อนข้างเปราะบางนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกวาดไม่ได้เลยนะครับ กวาดเล็กๆน้อยๆที่มันไม่หนักแรงเกินไปได้นะครับ นี่เราก็ค่อยๆนะครับ ตัดตอนไปเรื่อยๆครับ งานแบบนี้ ถ้ารีบนี่อันตรายครับ เดี๋ยวมันจะมาโดนรถโดนอะไรนะครับ เสียหาย ค่อยๆทำไปดีกว่านะครับ นี่ถ้าเรา ในการทำงานนะครับ ถ้าเราสนุกกับมันแล้วก็ เรียนรู้ไปกับมันนะครับ เหมือนว่าเราทำไปด้วยเราเรียนรู้ไปด้วยว่าอ๋อมันทำแบบนี้ดีกว่าทำแบบนี้ง่ายกว่า เราเคยทำแบบนั้นทำแบบนี้เราลองแบบใหม่ไปเรื่อยๆ มันจะสนุกนะครับในการทำงาน เหมือนว่าเราได้เรียนรู้นะครับ ถ้าเราเคยทำแบบไหนแล้วทำแบบซ้ำๆเลย มันจะน่าเบื่อครับทำงาน มันจะรู้สึกว่าโอ้ ทำมาแล้ว อันนี้ก็ทำมาแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จว่าอะไรอย่างนี้ แต่พอเราเรียนรู้วิธีใหม่นะครับ มันก็จะ สนุกในการทำงานนะครับ แต่ความน่าเบื่อนี่ยังไม่น่ากลัวเท่าความง่วงนะ เวลาทำงานนี่ง่วงนี่โอ้ จะหลับเลย แล้วจะชอบเป็นช่วงเวลา ประมาณบ่ายโมงครับ บ่ายโมงบ่ายสองช่วงนี้โอ้ ตานี่จะหลับครับ ทำงานไปเนี่ยโอ้โหทรมานนะ ทรมานช่วงบ่าย เชื่อว่าหลายคนเป็นแน่นอนนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันอิ่มไง อิ่มข้าวปุ๊บทีนี้ก็ แหมอยากพักผ่อนหย่อนตาเนาะแอร์เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย ง่วงสิทีนี้ นี่หลังจากนั้นนะครับ อีกรอบนะครับอีกรอบก็คือนะครับฉีกไปด้วย อย่าลืมฉีกไปด้วยนะครับฉีกทีละน้อยเราจะได้กวาดง่ายๆนะครับ นี่ การฉีกแบบนี้นะครับจะทำง่ายสำหรับ กอใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันจะฉีกแล้วมันจะไม่หลุดมานะครับมันจะออกทีละน้อยทีละน้อยนะครับ แต่กอนี้นะครับทำง่ายเพราะว่าอะไรรู้ไหม พื้นดินนะครับเป็นดินทรายดินทรายแบบนี้เวลาเรา เจาะหรือว่าเราขุดเนี่ยรากมันจะออกง่ายมากนะครับ ทำให้เราไม่ยากในการทำงานแต่ถ้าไปเจอดินแข็งๆเนี่ยโอ้อย่าว่าง่ายๆนะครับ เนี่ยต่อให้เราค่อยๆฉีกทีละต้นยังแทบไม่ขาดนะครับเนี่ยแบบดึงงึดงึดงึดเลยอ่ะ สำหรับพวกไอ้กอที่มันอยู่ดินแข็งนะฮะ ก็ค่อยๆเหมือนเดิมนะครับวิธีก็ไม่ต่างกันค่อยๆงัดอย่างเงี้ย นี่ งัดอย่างนี้นะฮะ จิ้มงัดจิ้มงัดจิ้มงัดไปเลยนะฮะนี่ รากมันอย่างนี้นะ นี่กวาดนะครับ จิ้มออกมาแล้วกวาดก่อนอย่ารอเยอะ เหมือนที่บอกนะครับอย่ารอเยอะ เดี๋ยวกวาดไม่ไป โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ